อันนี้นี่อันแรกเริ่มเดิมทีมันก็มาจากเรื่อง เอ๊ะดาราคนไหนวะไปเอาเครื่องเพชร กระเป๋าแบรนด์เนมเข้าไปแล้วไม่คืน หนุ่มกรรชัยก็เลยจัดเองเลยเปิดปมดิวอริสรา กับมาดามเมนี่ นี่ แรกเริ่มเดิมทีมันมีกรณีที่ คุณซุงหนุ่มอินฟลูเอนเซอร์ช่อง YouTube ช่องหนึ่งมีคน follow 3 ล้านกว่า โพสต์คลิปเล่าประสบการณ์ช่วยคนผิดชีวิตเปลี่ยน เป็นการช่วยเหลือผู้หญิงรายหนึ่งที่กำลังท้องและเดือดร้อนโดยให้ยืมเงินก้อนโต ภายใน 1 เดือน ซึ่งอีกฝ่ายรับปากจะคืนพร้อมดอกเบี้ยตามกฎหมาย แต่กลับไม่ได้เป็นไปตามข้อตกลง ซ้ำยังซวยวันนี้อาจโดนหมายเรียก ชาวเน็ตก็เลยบอก story ดูคุ้นๆนะ ล่าสุดเนี่ย เขาก็มาออกโหนกระแส เรื่องของมาดามเมย์ ถ้าเป็นคดีจะเหมือนทนายตั้มไหมไอ้ดิวเขาตอบว่ายังไงอะดิวเขาตอบว่าไงที่เอาเครื่องเพชรเอากระเป๋าแบรนด์เนมไป เขาตอบว่าให้โดยเสน่หา แต่ถ้าให้โดยเสน่หาเจ้าตัวเขาคงไม่คำว่าให้โดยเสน่หาเนี่ยอยู่ในประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์มาตราเท่าไหร่เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งนะ จะได้ไม่พลาด อยู่ในประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์นี่แหละครับ การให้โดยเสน่หา เจอแล้ว มาตรา 521 อันว่าให้นั้นคือสัญญาซึ่งบุคคล คนหนึ่งเรียกว่าผู้ให้โอนทรัพย์สินของตนให้โดยเสน่หาแก่บุคคลอีกคนหนึ่งเรียกว่าผู้รับและผู้รับยอมรับทรัพย์สิน นั้นไว้ การให้โดยเสน่หาจะสมบูรณ์ต่อเมื่อมีการส่งมอบทรัพย์สิน คำว่าการให้นี่แปลว่าไม่มีเงื่อนไข การให้คือไม่มีเงื่อนไข การให้ยืมไม่ใช่การให้ การให้ยืมไปลงทุนแล้วเอาไปทำอย่างอื่น หรือไปอ้างว่าเป็นการให้โดยเสน่หา อันนี้ไม่ใช่เลย ให้โดยเสน่หาเหมือนใครๆพูดนะจำไม่ได้ก็ไอ้ตั้มเพื่อนผมนี่แหละ ให้โดยเสน่หามาเป็นร้อยล้าน ทุกวันนี้ไม่ได้ใช้ โดนอายัดหมดเกลี้ยง ได้ใช้อยู่เลือกทนายสู้คดี ทีนี้มาของดิวอริสราเขาบอกว่ามาดามเมนี่ให้ แต่ให้ไปมันมีอะไรอะสร้อยเพชร20 กว่าล้าน26 ล้านวงเส้นหนึ่งแล้วก็สร้อยอะไรของเขาอะที่มันแพงๆอะ ดิวจะจบเหมือนตั้มไหมคนถามเรื่องนี้กันเยอะทำไมคนชอบถามว่าดิวเนี่ยจะจบเหมือนตั้มไหมดิวอริสราเนี่ยมีประเด็นที่ถูกพาดพิงถึงเกี่ยวกับเรื่องเว็บพนัน8888นั่นแหละแล้วปัจจุบันก็ไม่ได้อยู่ในเมืองไทยอยู่ต่างประเทศ ก็แต่ว่าก็ต้องให้ความเป็นธรรมเขานะวันนี้เขาก็ยังบริสุทธิ์อยู่เขาแค่ถูกคนสงสัยตั้งคำถามถึงที่ผมพูดแบบนี้เพราะว่าผมพูดกลางๆไม่ใช่อะไรหรอกครับกลัวโดนฟ้อง กูก็เลยพูดกลางๆไว้ก่อน <laughs> พูดกลางๆไว้ก่อน เพราะว่าหลักการก็คือ ไปขอยืมคือเหมือนดิวไปขอยืมสนิทกันนะเพื่อนสนิทกันเพื่อนสนิท ต้องสนิทนะต้องสนิทมากเพื่อนสนิทไปขอยืมของกัน ขอยืมเอามาหมุนชีวิต โดยเหมือนทางมาดามเมนนี่ก็ยอมรับไกลๆว่าให้ยืมไปเพื่อจะได้เอาไปหมุนอะไรสักอย่าง มันเหมือนเป็นการบอกว่าให้เอาไปหมุนได้อะแต่เอาไปหมุนแล้วต้องเอามาคืนนะ เนี่ยเขาพูดไม่ชัดเขาใช้ว่าพูดไม่ชัด การพูดในลักษณะนี้ก็ดูจะเป็นคุณกับทางดิว ไปวางค้ำก็เหมือนกับว่าให้เอาของที่บ้านไปวางค้ำ ก็อนุญาตให้เอาไปวางค้ำ ถ้าเมนนี่รู้ว่าดิวเอาไปวางค้ำแล้วให้ไป มันก็ ไม่ใช่ฉ้อโกง ดิวเขาทางเมนนี่เขาก็เลยไปแจ้งเรื่องของยักยอกทรัพย์ไง ยักยอกทรัพย์ก็เป็นข้อหาเดียว คนละข้อหากับตั้มตั้มโดนข้อหาฉ้อโกง ไอ้ของดิวอริสรานี่เขาไปแจ้งยักยอกยักยอกหมายถึงเบียดบังเอาทรัพย์นั้นของตน ดิวพูดง่ายมากเอายังไงก็ได้ให้เอาตัวรอดไปวันๆอ่ะมันผมนั่งฟังอ่ะผมงงมากเลยว่าร้องไห้ทำไมคะ ดิวร้องไห้ทำไม ทำไมดิวต้องร้องไห้คือโฟนเข้ามาในรายการปุ๊บ เหมือนกับกดรีโมทปุ๊บเปิดมาเสียงร้องไห้มาแล้วกูยังฟังไม่รู้เรื่องเลยว่ามันคุยเรื่องอะไรกัน มาถึงร้องไห้คุยไปสักแป๊บร้องไห้อีกแล้วจนเราคิดไปถึงไอ้สมัยที่เขาดังๆพีคๆกันนะที่เขา จนพจน์อานนท์เขาต้องไปทำหนังล้อเลียนเกี่ยวกับเรื่อง ปลอกคอดิวที่ดิวใส่นั่นก็ร้องไห้ ผมก็เลยงงว่าอันนี้มันคือร้องเพราะว่ามันเป็นสคริปต์ต้องร้องหรือมันร้องเพราะมันออกมาจากใจ ไม่ได้สงสัยอะไรหรอกนะแต่แบบเฮ้ยทำไมคุยดีๆแล้ว ปุ๊บคุยปั๊บร้องปุ๊บอ่ะถูกไหมคุณไปคุยกับใครคุณยังคุยอะไรไม่รู้เรื่องเลยพูดไปปุ๊บปุ๊บอ่ะร้องไห้แล้วเป็นไร เป็นไรมากป่ะ เขาให้โทรมาคุยกันดีๆว่ายังไงนี่คุยไปคุยมาร้องไห้อยากด่าอะไรด่าหนูเลยหนูพร้อมรับหนูไม่ปิดกั้นคอมเมนต์ด้วย คือ เรางงอ่ะ เรากำลังคุยกันอย่างเงี้ยเนาะยังคุยกันไม่ถึงนาทีเลยผมนั่งจับเวลาอยู่ตอนเขาโฟนเข้ามาตั้งแต่ประโยคแรกก่อนเขาจะร้องเนี่ย นาทีกว่า หรือไม่ถึง2 นาทีด้วยร้องแล้ว ฮือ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  ผมก็อยากพยายามจะอินตามคุณดิวนะ แต่ผมนึกภาพไม่ออกว่า ร้องทำไมก่อน ร้องทำไมก่อนคือการร้องไห้มันสะท้อนถึงการกดดันน่ะในกระแสชีวิตมันก็ออกได้หลายอย่างแต่มันร้องเพราะว่ามันกดดันจริงไหมอะผม คุณว่าเขาร้องจากข้างในหรือเขาร้องเพราะเขาต้องร้องวะ ตำนานร้องไห้ใน1นาทีถูก อันนี้คือร้องใน1นาทีผมจับเวลาอยู่ก่อนที่ผมจะมาไลฟ์ผมก็นั่งฟังเขาสัมภาษณ์กัน ฝากดูแล น้องลูกดีๆด้วยผมก็ไม่เข้าใจจะพูดทำไมเขาไม่ได้ถามวันนี้เขาแค่ถามเรื่องของไอ้ทรัพย์สินเนี่ยเอาของเขาไปจริงไหมเอาประเด็นแรกก่อนนะ เขาเอายอมรับว่าเอาไปจริง ที่เอาไปจริงเพราะมันมีหลักฐาน การส่งมอบการรับของกันแล้วเขาก็ยอมรับกันแต่หลังจากรับแล้วเอาไปตึงไว้กับคนอื่น อันนี้เขายังแบ่งรับแบ่งสู้ 50-50 ดิวอ่ะเป็นคนฉลาดไม่ใช่คนที่ไม่ฉลาดโทรไม่งั้นโทรมาปุ๊บนาทีกว่าร้องไห้ แล้วก็ไม่ขอ ยอมรับในข้อเท็จจริงใดๆที่จะมีผลกระทบกับคดีของเธอเลย มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะที่ทนายความของมาดามเมนนี่ ขอถามคำถามคำถามหนึ่ง คำถามนั่นแหละคือองค์ประกอบตาม กฎหมายว่ามีเจตนาทุจริตมาหรือเปล่ามีเจตนาเบียดบังเอาทรัพย์ไหมมีเจตนาฉ้อโกงหรือเปล่า ปรากฏว่าทางดิวก็ตอบได้เท่าที่ตอบคือไม่ฟันธงอะไรทั้งนั้นที่จะเป็นคุณหรือเป็นประโยชน์กับมาดามเมนนี่นอกจากโฟนเข้ามาทำให้ชาวบ้านทั้งโลกเขารู้กันว่าอ๋อ คนที่เมนนี่ทวงอยู่นี่คือดิวอริสรามันรู้แค่นั้นแหละแต่มันก็ไม่ได้รู้มากไปกว่านั้นรู้ว่าเนี่ยคือดิวอริสรา แล้วพอฟังเนื้อหาไปไปมามา ผมเข้าใจแล้วว่า ทนายฝั่งนางดิวมาเหรอ เขาน่าจะเจอมรสุมชีวิตหนักไหมช่วงนี้มีหนี้สินเยอะปัญหาครอบครัวประมาณนี้ เขาน่าจะเป็นประเด็นเรื่องไอ้เว็บพนันมากกว่าผมว่ากันตรงๆอ่ะมันมีคนตามเรื่องนี้ว่ามันจะจบลงยังไงไม่ได้บอกเขาผิดหรือเขาถูกอะไรนะแค่มันมีเรื่องของคดีความขึ้นมาซึ่งเขาก็ต้องมาพิสูจน์ณวันนี้เขาก็ยังบริสุทธิ์อยู่ก็ต้องให้ความเป็นธรรมเขาในเรื่องนั้นในเรื่อง888แต่ในเรื่องที่เอาสร้อยไปตึง ฟังดูเนี่ยในรายการเนี่ยถ้าฟังจากมาดามเมนนี่พูดเนี่ย ดิวอริสราโฟนเข้ามาเมื่อหนุ่มกรรชัยถามว่ามีอะไรโต้แย้งไหมไม่มีอะไรโต้แย้ง คือพูดอะไรไม่ได้ คือไม่พูดเลยเลือกที่จะไม่พูดเลยเพราะว่าพูดอะไรไม่ได้ รัฐมนตรีที่เก็บของไว้ก็เดาได้เลยว่าใครใครวะ ใครวะ ใคร รัฐมนตรีคนไหนเก็บของไว้ใคร คือตอนเนี้ยรัฐมนตรีเนี่ย คือไม่รู้ จริงเหรอ นี่เขาจะอภิปรายไม่ไว้วางใจกันอีกไม่กี่วันแล้วนะ ดูทรงแล้วน่าจะยอมรับกันแล้วว่ายืมกันจริงความรับผิดน่าจะเป็นความผิดทางแพ่งมากกว่าอาญาถ้าเป็นการยืมเงินที่คิดอย่างนั้นน่ะ เฮ้ยอย่าเพิ่งไปปักปำ ลุงเขาไม่กูก็พูดไวไป พี่เขาที่เขาว่าเกี่ยวเนี่ยเขาจะอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกด้วยหรือเปล่าใช่คนนั้นไหม อย่าเพิ่งไปปักปำเขา เพราะเขาไม่รู้ <laughs> เขาไม่รู้ว่าใคร แต่ผมว่าถ้าระดับบิ๊กขนาดนั้นนะถ้ารู้ว่าอันนี้จะมาถึงความเดือดร้อนจะมาถึงเขาน่าจะคืนให้เลย อ๋อสมมุติผมว่าไม่ใช่หรอกคนที่จะต้องชอบอัญมณีด้วยกัน ก็น่าจะเป็น ไม่ผู้หญิงก็ผู้ชาย แต่น้ำหนักก็ รัฐมนตรีไม่รู้ไม่มีตำแหน่ง ลุงเขาเล่นแต่นาฬิกาเปล่าเขาไม่ได้เล่นสร้อย ทีนี้ พอประเด็นว่าไอ้สาระสำคัญที่เรานั่งฟังกันมาต้องเกือบ2 ชั่วโมงเนี่ยสาระสำคัญก็คือเขายอมรับกันว่ามีการยืมกันจริง อย่างแรกนะยืมกันจริงถ้ายืมเงินเนี่ยยืมกันอย่างเงี้ย ไปแจ้งความว่าดิวฉ้อโกงไม่ได้ว่าดิวมีความผิดตามอาญาไม่ได้ต้องใช้สิทธิ์ในการฟ้องแพ่ง และในการฟ้องแพ่งนี่แหละครับคือปัญหาของการบังคับใช้กฎหมายประเทศไทยถ้าคู่กรณีเนี่ยเขาไม่มีเงินคืน ก็ทำอะไรเขาไม่ได้ ฟ้องยึดอายัดคุณก็ได้ตัวเลขตามคำพิพากษา ทำไมไม่ทำหนังสือสัญญาบางทีคนมันไว้ใจกัน แล้วก็พิมพ์แชทไลน์คุยกันว่าขอยืมเท่านี้เขาก็โอนมาให้อันนั้นก็ใช้ฟ้องได้แล้วไม่ใช่ว่าฟ้องไม่ได้ ถ้าไม่เป็นข่าวไม่รับเขาก็กลัวเสียชื่อเสียงเขาแหละเขาเป็นดาราเบอร์ใหญ่เป็นเรื่องปกติ ทนายฝั่งนางสอนมาดี มันก็ถูกครับปัจจุบันใครๆก่อนที่จะมาให้สัมภาษณ์มาดาม เมนนี่ก็มีทนายความ ดิวก็มีทนายความ เมื่อเลือกใช้วิธีที่ เรียกร้องสิทธิ์กันผ่านสื่อมวลชนก็ต้องมาโต้กันทางสื่อ ก็ต้องมาโต้กันทางสื่อ ว่าจะโต้กันแบบไหนโต้กันอย่างไร จำไว้นะยืมที่เป็นตัวเงินเนี่ยยืมที่เป็นตัวเงินเนี่ยไม่ผิดถึงเวลาไม่คืนคุณก็ต้องไปฟ้องศาล คุณจะมาทวงประจานหนี้ผ่านช่องทางนู้นช่องทางนี้โดยเปิดเผยข้อมูลของลูกหนี้ก็ไม่ได้ มาดามเบนนี่ตั้งแต่โพสต์มาก็ไม่ได้ระบุว่าหมายถึงใครผู้ใด หรืออาจจะมีระบุไปแล้วว่าจำไม่ได้ ทีนี้แต่ประเด็นที่ว่าไอการยืมเนี่ยเรายืมนะสมมุติว่า อย่าขอ โชว์สินค้าหน่อย ขอโชว์สินค้าหน่อยเขาให้โชว์สินค้า เดี๋ยวผมปักหมุดแป๊บหนึ่งนะครับ ผมยกตัวอย่างนะอันนี้กำไลของหลวงปู่ศิลาถ้าใครมีจิตศรัทธาอยากได้นะครับหยิบเอานะครับในตะกร้านะครับหรือจิ้มโปรไฟล์ผมได้นะผมยกตัวอย่างนะครับผมถือกำไลของหลวงปู่ศิลาอยู่กำไลที่ผมถืออยู่มีความแตกต่าง จากเงินสดผมไม่ได้ถือเงินสดมา ถ้าเงินสดเนี่ย ไป โอนไปก็คือการยืมก็ตามหลักประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์เกินกว่า 2,000 บาททำเป็นหนังสือสัญญาลงลายมือชื่อเป็นสำคัญซึ่งลงลายมือชื่อคือขอยืมมาในไลน์พิมพ์ตอบกลับมาในไลน์ก็ได้แล้ว หรือจะให้ดีให้เขาเขียนมาจะได้จบแต่ถ้าเมื่อไหร่เป็นทรัพย์สิน เปลี่ยนจากเงินเป็นทรัพย์สินของตั้มเนี่ยแม่งเงิน ของตั้มเนี่ยไม่เหมือนดิว แม้บางคนจะบอกว่าเหมือนดิวแต่ผมว่าไม่เหมือนดิวของตั้มนี่เงินสดเงินโอนอันนี้คือทรัพย์สิน มาดามเมนนี่เนี่ยให้ทรัพย์สินไป สมมุติว่าเป็นกำไลหลวงปู่ศิลากำไลพญานาคเนี่ยนะครับอยู่ในตะกร้านะจ๊ะเอากำไลตัวนี้ไป จะเอาไปตึ้งเอาไปอะไรไม่รู้แหละแต่มาดามเมนนี่ให้ยืมเอาไปแก้ปัญหาชีวิต ไอ้คำคำนี้มันก็ ตีความได้ไม่เต็มปากว่าตกลงให้เอาไปตึงหรือให้เอาไปใช้ ไอ้คำว่าให้ยืมเนี่ย มันไม่ใช่การให้โดยเสน่หาแต่มันเป็นการให้ยืมถึงเวลาเขาทวงต้องเอามาคืนในสภาพที่เอาไปต้องเอามาคืนเอาไปสภาพไหนต้องเอามาคืนสภาพนั้น ปรากฏ ให้เอาไปตึงนั่นแหละยืมไปค้ำก็แสดงมันกำกวมใช่ไหมครับไม่ใช่กำกวมหรอกคือมันเหมือนกับมันพูดกันไม่หมดเพราะว่ามันมีการแจ้งความดำเนินคดีกันทางกฎหมายแล้วพอมันมีการแจ้งความดำเนินคดีกันทางกฎหมายแล้ว ถ้าเราพูดหมดว่าเราให้เขาเอาไปตึงแล้วเขาก็เอาไปตึงแต่เขาไม่ได้เอาไป เอาของออกมาตามครบกำหนด ถ้ามองอย่างนี้นี่คือคดีแพ่ง ผิดสัญญา ไม่ใช่ยักยอกทรัพย์ยักยอกทรัพย์จะเป็นกรณีที่ว่าให้คุณเอาไปยืมให้คุณยืมไป เอาไปใช้แก้ปัญหาชีวิต แต่ถ้าพูดประโยคอย่างนี้มามันก็กว้างๆเนาะ ถ้าบอกไม่ได้ให้เอาไปตึงแล้วคุณเอาไปตึงอันเนี้ยผิดเรื่องยักยอกทรัพย์ อันนี้ผิดเรื่องยักยอกทรัพย์แต่ถ้าเจ้าตัวรู้ว่าจะเอาไปตึงแล้วเขาก็เอาไปตึงแล้วปรากฏมันขาดแล้วมันก็หลุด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 ไปเป็นทอดๆหลุดหลุดหลุดไปเป็นทอดๆอย่างเงี้ย เอาสุดท้ายคุณถามว่าผมถามว่าก็เขาให้เอาไปตึงไอ้ดิวมันก็เอาไปตึงถึงเวลามันไม่มีส่งมันก็เลยหลุดของมันก็เลยหลุดไป แล้วดิวผิดอะไร ในมุมดิวนะ นี่ในมุมดิวนะ ในมุมของดิวนะที่ดิวเขาจะสู้คดีเนี่ยเขาจะสู้คดีแบบนี้แหละ กำไรก็เหมือนกันมันเป็นทรัพย์คือมันไม่ใช่เงิน สาระสำคัญว่ายักยอกไม่ยักยอกคือตอนเอาไปตึงเนี่ยรู้ไหมเมนี่รู้ไหมว่าดิวจะเอาไปตึงถ้าเมนี่ไม่รู้มาแจ้งดำเนินคดีดิวเรื่องของยักยอกได้ถ้าเขาเอาไปตึงแต่ถ้าเกิดบอกว่าให้เอาไปแก้ปัญหาชีวิตมันฟังดูมันก็เหมือนกับให้เอาไปตึงนั่นแหละ ก็แปลว่ารับรู้กันเอาไปตึง แล้วผมถามว่าคุณยืมไปแล้วคุณรับรู้กันเอาไปตึงอ่ะ มันจะยักยอกได้ยังไงอ่ะ มันจะยักยอกได้ยังไง เขาให้เอาไปค้ำแต่ดิวเอาไปจำเลยวันแรกอันนี้คือข้อที่ไม่ตรงกันก็อย่างที่ผมบอกอ่ะฝ่ายเมนนี่ก็พูดไม่ชัดว่าให้ยืมเอาไปทำอะไรวะ ให้ยืมเอาไปทำอะไรแล้วเขาได้ทำตามสิ่งนั้นไหม ถ้าเขายืมเพื่อเอาไปทำอย่างหนึ่งแล้วเขาเอาไปทำอย่างหนึ่งก็ต้องดูว่ามันเจตนาที่จะยักยอกหรือเบียดบังเอาทรัพย์นั้นเป็นของของตนไหมถ้าด้วยเหตุผลที่ว่าตอนแรกให้เอาไปค้ำแต่ต่อมาเอาไปจำนำ เดิมให้เอาไปแค่ค้ำประกันแต่เอาไปจำนำถามว่าผิดไหม ก็ผิดแต่ทีถ้าข้อเท็จจริงเป็นอย่างนั้นมันก็จะเป็นเรื่องยักยอกทรัพย์เป็นเรื่องฉ้อโกงด้วยซ้ำ ที่ทนายเขาถามแล้วทางดิวไม่ตอบอะ ทีนี้พอมันเป็นคือไม่งงเนาะถ้ายืมเป็นเงินเนี่ยแพ่งแน่นอนแต่พอยืมเป็นของรู้ไหมว่าจะเอาไปทำอะไรต่อถ้ารู้ไม่ผิดในทางอาญาแต่ถ้าไม่รู้ นั่นคือฉ้อโกงเว้ยนั่นคือฉ้อโกงหรือยักยอกทรัพย์ตามแต่กรณีแล้วทีนี้ที่เขาออกมาโพสต์อ่ะบอกว่า เขาจะ ทำอะไรนะ ใครที่รับสินค้า รับของของเขาไว้จะโดนดำเนินคดีเรื่องของรับของโจรด้วย คือ ของกลางที่ใช้ในการกระทำความผิด ของกลางที่ใช้ในการกระทำความผิด ของกลาง ที่ใช้ในการกระทำความผิดปรากฏว่า มันเป็นฐานความผิดจากยักยอกนะแล้วเราเนี่ยรับต่อมาเขาก็จะไปดูต่อว่าในการรับต่อมาเนี่ยของเดี๋ยวผมต้องเอาหมุด เอาสินค้าออกด้วยใช่ไหมโอเค ตามไปจิ้มในตะกร้าในโปรไฟล์นะครับกำไรหลวงปู่ศิลานะครับของแท้แน่นอนครับหลวงปู่อธิษฐานจิตให้นะครับถ้าอยากจะบูชานะครับ ทีนี้พอหลังจากช่วงที่เขาดำเนินการกันไปแล้วเนาะ ปัญหาคือ มือที่3มือที่4มือที่5ผมสมมุติเป็นกำไรเนี่ย ดิวเอาไปตึงวันแรกคนที่1ต่อมา มันหลุดไปคนที่2คนที่3คนที่1ที่รับตึงไว้เนี่ยรับในราคาปกติรับในราคามาตรฐานไหม มันสำคัญยังไง มันสำคัญที่ว่าเจตนาเนี่ย ตั้งใจให้หลุดหรือเปล่าเพราะว่าของมีมูลค่าสมมุติของมีมูลค่า26แต่เอาไปตึงไว้15 16มันห่างกันต้อง10มันมีส่วนต่างมันเป็นกำไรหรือไม่ เขาพูดชัดนะว่าเอาไปค้ำกับพี่คนที่ทรงนับถือ เกี่ยวข้องกับใบเซอร์ด้วยไหมคะทนายมันอยู่ที่ว่ามันคุยกันยังไงป้าตอนแรกอะ เอาไปค้ำกับคนอื่นไม่มีเงินไปเอาออกก็เหมือนจำนำนั่นแหละก็เหมือนจำนั่นแหละมัน ก็หลักๆเขาคุยกันยังไงมันเป็นเรื่องของคนสองคนแต่โดยหลักการเรื่องเหล่านี้จะไม่เกิดปัญหาถ้าคุณทำกันตรงไปตรงมายืมมาถึงเวลาต้องคืนไหมผมกลับมาที่หลักการง่ายๆเลยยืมมาถึงเวลาต้องคืนไหมคืนแต่จะคืนสภาพไหน ก็ในเมื่อรู้อยู่แล้วว่ายืมมามันต้องคืน คุณจะอ้างเหตุผลว่า เขาให้ไปค้ำฉันเอาไปจำแล้วไม่มีเงินไถ่หรือจะด้วยเหตุผลอะไรมันคือการผิดสัญญา แต่การผิดสัญญาตัวเนี้ยตามกฎหมายไทยเนี่ยมันเป็นคดีส่วนแพ่งที่ต้องไปฟ้องบังคับกันหรือเป็นส่วนอาญาที่สามารถแจ้งความดำเนินคดีได้นี่คือความแตกต่างเพียงแต่ที่ผมไม่เข้าใจคือเข้ามาปุ๊บยังไม่ทันนาทีกว่าร้องไห้แล้ว ร้องไห้ละร้องไปพูดไปร้องสะอึกสะอื้นผมเนี่ยนะถ้าไม่มีประเด็นเรื่องว่าของกลางมัน60กว่าล้านนะ ผมจังรู้สึกว่าน่าสงสารว่ะแต่พอมันเข้ามาปุ๊บนาทีกว่ากูยังไม่อินกับบทมึงเลยอ่ะกูว่ามึงร้องนี่มันใช่ไหมน้อ คือนึกออกไหมเรากำลังนั่งเหมือนกับเรานั่งดูรายการอยู่รายการหนึ่ง แล้วเขากำลังสัมภาษณ์คู่กรณีไอ้คู่กรณีคนแรกก็ร้องไห้ไปแล้วมันอัดอั้นมากมาถึงคนที่สองเปิดใจคู่กรณีหน่อยยังไม่ทันได้เข้าถึงสาระอะไรเลยแม่งร้องไห้ก่อนแล้วเราก็ต้องมีสิทธิ์คิดเนาะอันนี้มึงแสดงปะเนี่ย หรือมึงร้องมาจากข้างในคนเราเวลาจะร้องไห้อะมันจะมีร้องมาจากข้างในกับร้องแบบแสดงอ่ะ บางคนใช้คำว่าเสแสร้งแต่อย่างที่บอกว่านักแสดงเขาก็ต้องบีบน้ำตาได้ นึกถึงเพลงพี่แท่งเลยเหรอ นางบอกและนางรั่วสุดๆก็ สุดท้าย ที่คุยกันมาที่ร้องกันมาเนี่ย หนึ่ง สงสารลูก อย่าเอาคนอื่นมาเกี่ยว แค่นั้นแหละที่อยากต้องการจะออกมาพูดหน้าจอส่วนทรัพย์สินว่ากันไปตามกระบวนการ แล้วก็สาระสำคัญอันสุดท้ายผัวไม่รู้เรื่องนี่ อันเนี้ยสาระสำคัญที่เขาพยายามจะมาพูดในโหนกระแสวันเนี้ย แต่ผมก็แบบผมก็ยังไม่อินนะปกติผมเห็นคน ร้องไห้อ่ะมันจะอินโอ้โหมันน่าสงสารว่ะเฮ้ยมันอินเหลือเกินโอ้ยดิวโดนทำอะไรมาเนี่ยโอ้ดิวเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมชีวิตดิวมันแย่อย่างนี้มันเกิดอะไรขึ้นโอ้ยดิวโดนเอาเปรียบหรืออะไรยังไง คือ ผมดูหนังอ่ะ อย่าเพิ่งเอาจุดที่พีคที่สุดมาให้คนดู คุณต้องปล่อยให้ผมรู้สึกมีความสงสารบ้างแล้วคุณค่อยร้องมึงมาถึงกูยังไม่อินกับมึงเลยมึงร้องแล้วกูนี่ยังจะเชื่อมึงไหมว่ามึงร้องเพราะมึงอยากร้อง ประเด็นคือถ้าไม่ร้องไห้เนี่ย ถ้าไม่ร้องไห้ทั้งบทสัมภาษณ์เนี่ยมันก็จะดูแบบ มันจะเป็นอีกมุมนึงเลยอะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นวิธีการของเขาเปล่า ที่ร้องไห้เพื่อไม่ให้พิธีกรถามเยอะก็เลยร้องไห้เยอะๆร้องไห้ร้องไห้ร้องไห้เพื่อให้เขาไม่ถาม ร้องไห้เพื่อจะได้ไม่ต้องตอบสิ่งที่มันอยู่ตรงหน้า ไม่รู้ว่าที่ร้องเป็นเพราะอันไหน นางรู้หลักในการออกสื่อโถยเน่เขาระดับนักแสดงเบอร์ต้นของประเทศนะเขาจะคุยกับสื่อเล่นกับสื่อไม่เป็นหรอเขารู้จักคนทั้งวงการแหละ ทำธุรกิจแต่ไม่คุยกับผัวอันนี้งงมากผัวเป็นนักธุรกิจแท้ๆมัน เรื่องหลังบ้านเขาเราไม่รู้ แล้วจะเอาเงินเอาแล้วประเด็นสำคัญก็คือเพื่อพอพิธีกรเขาถามว่าแล้วเอาเงินไปทำอะไรเอาไปทำธุรกิจแล้วมันไปไม่รอดธุรกิจอะไร ไม่ได้ถามต่อ และคิดว่านางคงตอบไม่ได้ธุรกิจอะไร888ไหม ธุรกิจอะไรจริงๆน่าจะให้ถามแล้วให้ตอบมาเลยว่า888ไหม คือตอนนี้คนดูที่เขาเสพข่าวดิวอริสราเนี่ยเขาชอบมาคอมเมนต์888ผมก็งงว่า888คืออะไรวะ ไม่ให้ผัวช่วยแล้วจะมีผัวไว้ทำอะไรจะรู้ว่ามันพูดยากว่ะมันเป็นเรื่องในครอบครัวเขาด้วยอ่ะ รัฐมนตรีจะโดนข้อหารับซื้อของโจรไหมอันนี้น่าสนใจ น่าสนใจที่ว่าก่อนจะไปรับซื้อของโจรต้องมีหลักฐานได้ชี้ชัดได้ว่าดิวอริสราฉ้อโกงหรือยักยอกทรัพย์ของมาดามเมนนี่ก่อน เมื่อมีหลักฐานที่สามารถออกหมายจับดิวอริสราที่อยู่ต่างประเทศได้แล้ว ถึงขยายผลไปสู่การยึดอายัดของกลางและมีการสอบสวนต่อไปว่าของกลางนี้ท่านได้มาแต่ใดท่านได้มาตามราคาท้องตลาดไหมถ้าท่านได้มาราคาต่ำกว่าท้องตลาดอาจโดนข้อหารับของโจร มันอยู่ที่ราคาเว้ย มันอยู่ที่จำนวน ว่ามันจ่ายไปเท่าไหร่ของเราขึ้นโชว์อยู่ในทีวี26ใช่ไหมถ้าไปรับกันจริงแค่15 16มันก็ถูกแล้วมัน10กว่า มันก็ไม่ใช่ราคาท้องตลาด อาจจะเป็นที่มาของการดำเนินคดีก็ได้แต่ระดับ รัฐมนตรีผมเชื่อว่าของแค่นี้เขาคืนอยู่แล้ว ไม่มีไม่คืนหรอกที่ต้องคืนเพราะว่ามันมีการพูดถึงผ่านสื่อด้วยเขาก็ไม่อยากให้มันเสียประวัติ ราคีทางการเมืองเขาอะนะ ส่วนว่าเขาผิดถูกเนี่ยไม่รู้ต้องไปดูราคาว่าเขารับมาด้วยเงื่อนไขอะไร แล้วคนที่เอามาให้เอามาให้ด้วยเหตุผลอะไร ที่สำคัญไปกว่านั้น การที่คุณเปิดประเด็นว่ารัฐมนตรี ครอบครอง สร้อยเพชร ราคาเป็นสิบสิบล้าน คุณยื่นบัญชีทรัพย์สินปปช.ยัง แล้วการที่คุณเอาเงินไปซื้อหรือด้วยวิธีการไหนออกมา คุณเป็นนักการเมืองอ่ะ ผมไม่รู้ว่า ผมเป็นห่วงคุณนะ ผมก็กลัวว่ามันจะมีคนแบบพี่ศรีเข้าไปยื่นปปช.เพื่อตรวจสอบว่าบัญชีทรัพย์สินของท่านมีการยื่นตรงนี้มาไหม ผมขอคุยเบาๆกันในกลุ่มตรงนี้แล้วกัน อย่าให้ผมคุยเยอะ ขอคุยกันเงียบๆกันแล้วกัน แต่ผมบอกเลยว่าอันนี้แหละตัวพีคถ้ามันไปถึงรัฐมนตรีแล้วรัฐมนตรีครอบครองอยู่แต่ไม่ยื่นบัญชีทรัพย์สิน ไม่อยากคิดต่อเลย